อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันที่ย่านสุขุมวิทนะคะ ซอย 11 เจอร้านฮาลาลอาหารอินเดียร้านหนึ่งเขาบอกว่าร้านเนี้ยรสชาติไม่ธรรมดาเลยนะคะ กับร้าน Little Spicy Restaurant ค่ะ ถ้าเราเข้าจากปากซอยสุขุมวิท 11 เนี่ยให้เข้ามาประมาณ 200 เมตรนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ทางขวามือเราสามารถจอดรถได้ที่หน้าร้านเลยนะคะ มอไซค์จะง่ายกว่าเนาะร้านเนี่ยจะเป็นสไตล์อินเดียนะ ดูเรียบหรูเลยที่สำคัญคือสะอาดและก็ถูกปากมากมีหลากหลายเมนูเลยนะคะ กับตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวชีสนะคะเขาเรียกว่าพาเนียติก้านะคะ ต่อด้วยขาแกะอันนี้เป็นมาซาล่าเนาะแล้วก็บิรยานีเคบับนะคะข้าวหมกจานสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็เบนดี้มาซาล่าแต่ละเมนูคือน่าทานมากๆนะคะ คือจำชื่อไม่ได้ด้วยแหละต้องมาอัพด้วยนะ ใครที่ผ่านไปแถวสุขุมวิท 11 นะคะ ลองแวะเข้าไปสั่งดูนะ เมนูที่แอดสั่งบอกเลยว่าถูกปากคนไทยแน่นอนทานง่ายมากๆนะคะ ร้านเนี่ยจะเปิดตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าจนถึงตี 5นะคะ ใครไปไม่ถูกเนี่ยดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน makan halal guide เลยแอดปักพิกัดไว้ให้แล้ว เร็วๆนี้จะมี Delivery ฮาลาลด้วย คลิปหน้าเราจะพาไปตามหาร้านฮาลาลอร่อยที่พิกัดไหนต่อ อย่าลืมติดตามชมสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ